สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านห้วยปูนะครับ บ้านห้วยปูตำบลแม่แดดอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณหน้าวัดนะครับ หน้าวัดห้วยปูนะครับ นี่เป็นภายในหมู่บ้านบริเวณหมู่บ้านบางส่วนนะครับ ที่อยู่หน้าวัดนะครับ อพอดีเราจะมา ชมบรรยากาศที่ วัดห้วยปูแห่งนี้นะครับ นี่เป็นทางเข้าวัดนะครับ เราเรามาชมบรรยากาศนะครับ เป็น ฝนเพิ่งจะหยุดสองวันนะครับทางก็เลยยังแฉะๆอยู่ แต่ก็ดีขึ้นเยอะนะครับ นี่เป็นประตู ประตูวัดนะครับซึ่งอยู่ทางด้าน ทิศตะวันออกนะครับ พอเราเข้ามาที่วัดก็จะ เป็นบริเวณนี้นะครับ ให้ชมบรรยากาศโดยรวมนะครับ ตอนนี้ก็ยังแฉะๆอยู่นะครับนี่ แต่ว่าฝนหยุดสองวันก็ดีขึ้นหน่อย ก่อนนะฝนตกทุกวันครับ ตรงนี้จะเป็นกุฏิ กุฏิรับรองนะครับ ก็ด้านนี้จะเป็นศาลา ศาลา อเนกประสงค์ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโรงครัวนะครับ เป็นโรงครัว เราไม่ได้เข้าไปดูข้างในนะครับพอดีจะพาชมบรรยากาศโดยรอบ นี่จะเป็น วิหารนะครับวิหาร ด้านนี้จะเป็น กุฏิรับรองที่ว่านะครับเป็นกุฏิรับรองแล้วก็ เป็นด้านนี้จะมีห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็จะอยู่ โซนนี้นะครับมีอยู่สองจุด ห้องน้ำที่สร้างใหม่ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ พาชมบรรยากาศโดยรอบจริง เดี๋ยวเราขึ้นมาชม ตรงบริเวณวิหารครับ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศโดยรอบ ข้างนอกนะครับเราเราไม่ได้พาชมข้างในนะครับ ด้านนี้เป็นด้านทิศเหนือนะครับ เป็นด้านทิศเหนือจะมีศาลา อเนกประสงค์อีกหลังหนึ่ง ข้างในถ้าเข้าไปชมก็ต้องเปิดไฟ แต่ว่าเราดูข้างนอกก่อน บริเวณโดยรอบ ด้านนี้เป็นด้านทิศใต้ แล้วก็ทางนั้นขึ้นไปทาง อุโบสถแล้วก็เจดีย์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปชมทางด้านเจดีย์เหมือนกันนะครับ แต่ให้ชมบรรยากาศโดยรอบนะครับเพราะว่า พื้นที่นี้จะเป็นเขา ก็ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เป็นอยู่บนสันเขาขึ้นไปเป็นชั้นๆนะครับอยู่เป็นชั้นๆ ตรงนี้ จะเป็นวัดที่ถูกต้องแล้วนะครับ เป็นวัดที่ถูกต้องแล้วนะครับ เราเดิน ไปเราเดิน รอบหนึ่งนะครับ เดินเสร็จไปแล้วรอบหนึ่ง นี่เป็นด้านหน้า วัดที่เราขึ้นมาตรงนี้จะเป็นลานจอดรถ แล้วก็ขึ้นมาปุ๊บก็จะอย่างที่เห็น เดี๋ยว ขึ้นไปชมในวิหาร สักหน่อยนะครับ แล้วก็ ถือโอกาสขึ้นไปทาง พระอุโบสถแล้วก็ เจดีย์นะครับ อันนี้จะเป็นมุ้งลวดนะครับ เพราะข้างในจะมืด มาให้ชมมืดๆดีกว่า โอ้ได้บรรยากาศ ให้เปิดไฟแค่นี้ก่อน นี่เป็นข้างในนะครับ ข้างในวิหาร หลังนี้ ก็ประมาณนี้ครับเปิดประตูบาน พอดีเรากลับพระกันเสร็จแล้วนะครับได้ให้ชมอีกครับ นี่เป็นภายในวิหารนะครับพอดีเราไม่ได้เปิดหน้าต่างก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชม ด้านนอกแล้วขึ้นไปชมที่ พระอุโบสถต่อนะครับ นี่เราชมก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ครับ ก็จากด้านหน้านี้ พอเราออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้น เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมที่ ข้างบนนะครับขึ้นไปชมด้าน ที่เจดีย์แล้วก็ที่พระอุโบสถนะครับ นี่พาขึ้นไปชมบรรยากาศข้างบน นี่บรรยากาศอยู่ มันจะมีเป็นชั้นๆนะครับ มีอยู่ หนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นนะครับ ปรับเป็นสี่ชั้นนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปชมบรรยากาศข้างบน บรรยากาศสี่ชั้นขึ้นไปชมข้างบนครับ จากจุดที่วิหารนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชม ข้างบนนะครับซึ่งจะมีพระอุโบสถแล้วก็เจดีย์นะครับ นี่เป็นทางขึ้นนะครับ ก็เดินขึ้นมา ไม่ไกลนะครับ ก็เดินขึ้นมาก็ ไม่ไกลนะครับเดี๋ยวจะถึงพระอุโบสถแล้วนะครับ แต่พระอุโบสถที่นี่ ยังไม่ได้ฝัง ลูกนิมิตนะครับ นี่เป็นพระอุโบสถนะครับ เดี๋ยวเราจะ ชมบรรยากาศข้างนอกนะครับ นี่เป็นทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ก็ ใช้เวลาเดินขึ้นมาประมาณสักนาที นาทีกว่าๆนิดหนึ่งนะครับ ก็เดินแบบธรรมดา เดี๋ยวมัน ชม รอบพระอุโบสถนะครับตรงนั้นจะเป็นเจดีย์นะครับ นี่เป็นอุโบสถนะครับ เป็นลูกนิมิตแต่ยังไม่ได้ฝังลูกนิมิตนะครับ นี่เป็นพระอุโบสถครับ เราไม่ได้เข้าไปดูข้างในนะครับดูข้างนอกเดี๋ยวเราขึ้นไปชมที่เจดีย์นะครับ จากอุโบสถก็ต้องเดินขึ้นไปอีกหน่อยนะครับไปที่เจดีย์ ก็เดินขึ้นมาก็ไม่ไกลนะครับ ตรงนี้จะเป็นเขานะครับก็เลยแบบ ต้องสร้างเป็นชั้นๆเป็นจุดๆปรับพื้นที่นะครับ ที่ ที่เราเดินขึ้นมานะครับ นี่เป็นองค์เจดีย์นะครับ องค์เจดีย์ ที่วัดห้วยปูแห่งนี้นะครับ ก็จากจุดนี้ก็จะเป็นเขานะครับขึ้นไป ตอนนี้เป็นหน้าฝน ยุงก็เยอะแล้วก็รกมากนะครับ พอดี เรามาชมแค่ บริเวณนี้นะครับ บริเวณเจดีย์กับพระอุโบสถนะครับ ตรงจุดนี้จะมีสองจุดอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นเจดีย์ ที่วัดห้วยปูแห่งนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นพระอุโบสถแล้วก็เป็น วิหารศาลาอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วนั่นจะเป็นหมู่บ้านนะครับอยู่ในหุบ ก็ ประมาณนี้นะครับ